สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดตลาดบัวขาวแล้ว เพราะว่ามาแต่เว็นจักหน่อย ซื้อของมาหลายครับ แล้วก็เริ่มบรรเลงลงของไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พี่น้องเฮาก็มาเริ่มมาอุดหนุนแหน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ลูกสมุนมาหลายคนครับ เดี๋ยวให้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศตลาดเย็นยามแลง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม วันพฤหัสเด้อพี่น้อง หอมก็ได้มาหลายอยู่เด้อ มื้อนี้ก็ได้ มัดละ 40 บาทครับพี่น้อง นะ ผักลูกน้องมาแล้วครับนี่ ก็ได้เต็มมายะเลย <laughs> บรรยากาศต่างๆ พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมถ่าพี่ถ่าน้องเฮาน่ะ ต่างคนต่างก้มหน้าเฮ็ดของขายเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงแลงๆ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ดอกว่าคนสิหลายบ่เนาะพี่น้อง ส่วนเสื้อผ้าก็กำลังสิตั้งแผง เสื้อแฟชั่นแหน่ เสื้อหลายครับพี่น้อง เป็นตลาดใหญ่ เข้ามาในนี่ย่างบ่ทั่วก็มีครับพี่น้อง มันหลายซอยแล้วก็ตลาดใหญ่พร้อม โซนข้างหลังนี่สิเป็นเสื้อผ้าเด้พี่น้อง ข้างหน้าสิเป็นแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้ดีแหน่จักหน่อยครับ พนักงานสองคนมาซอยครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาซอย ใกล้เปิดเทอมแล้วพี่น้อง บ่ได้ซอยซื่อหรอกพี่น้อง ก็มีค่าจ้างแหน่จักหน่อยอยู่ดอก ขมักเขม้นครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ร้านอ้ายบ่าวก็สิประมาณนี้แหละ พี่น้องเฮาแวะมาอุดหนุนดีดีครับ ครับผม มาครับผม เนี่ยครับ ครับผม กะหล่ำเนาะครับเนาะ ครับผม ใส่ถุงให้หน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่แวะมาอุดหนุน ขอบคุณหลายๆครับผม บรรยากาศโพดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เสร็จแล้ว
อัน 172
เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ คนก็หลายหลายครับ ลมหนาวมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผ้ามือสอง แล้วนี่ก็เป็นเสื้อผ้าครับ ก็ขายดี ลมหนาวมาแล้วครับพี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศนะ โอ้ พอแล้วครับพี่น้อง นะครับ แม่ค้าคนสวยครับ เพิ่นมาขายผัดไทยนะครับ บ่ครับผม เอาสี่ห่อครับ ครับ อ้ายบ่าวเห็นคนสวยบ่ได้เด้อครับ ใจอ่อนเนี่ยครับผม
ขอบคุณมากเลย
ครับ ขอบคุณนะครับ มาเด้อพี่น้อง มานี่ ไส้กรอกรสแซ่บ 5 บาทครับผม เข้าไปเลือกได้นะครับเด้อ นะครับ ขายอยู่ตลาดวันพฤหัสครับผม อยู่ตลาดแลงบัวขาวเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอกุฉินารายณ์ครับ เย็นทุกเย็นวันพฤหัสครับผม พบพ้อกับไส้กรอกชิ้นละ 5 บาทครับผม แซ่บแน่นอน รับประกันได้ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง โซนข้างหลัง เสื้อผ้าเพิ่นก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย แต่สะออน <laughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะเฮา โซนทางนี้ก็ได้ ปวดแล้ว
บ่ขายดีสักพักดอกว่า เขียนมาหาขายผัก
เพิ่นได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นเก็บเบิดเลยเด้นี่เนาะ แต่สะออน เก็บแล้ว เก็บแล้วนี่ครับผม โซนทางนี้ <laughs> ไปเที่ยวนี้ โอ้ย ปวดแล้ว เพิ่นเก็บเลยเด้อพี่น้องนี่ โซนทางนี้ โซนเสื้อผ้าที่อยู่ข้างหลังเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปสิพาไปแก้มือ
นี่ครับพี่น้อง ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคอยู่ พี่น้องเฮาก็ให้การตอบรับดีดีดอก บัวขาวก็ได้ แลงวันพฤหัส พี่น้องเฮาก็แวะมาซื้อให้ตามที่เห็นในคลิปแหละครับพี่น้อง ถือว่าก็เบิดหลายเด้อพี่น้อง ข้างหลังนี่เอามาได้หลายก็เหลือแต่ซ้ำนี่นะครับนี่ ได้เวลาเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งร้านค้าข้างหลังเพิ่นก็เก็บแล้ว ร้านเสื้อผ้าก็สิได้เก็บตัวละพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็ต่างคนต่างเก็บของนะครับ ถึงเวลาสิเก็บของแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม